สวัสดีค่ะ FC พี่วีออสครูดา ไม่สบายเล็กน้อยนะทุกคนดูเปิดฝากระโปรงอาซ่าเลยทุกคนนะ แบตเตอรี่หมดหม้อค่ะทุกคนนะ เมื่อเช้า กะว่าจะสตาร์ทรถซะหน่อยนะย้ายรถรถร้อนนะสตาร์ทรถเสียบกุญแจสตาร์ทดังแกกแกกแกกอ้าวรถครูดามีปัญหาอีกแล้วแบตเตอรี่หมดนะ ก็เลยเช็คความเรียบร้อยภายในตัวรถก็เจอสาเหตุเนาะ สวิตช์ ลำโพงมันเปิด on อยู่ค่ะทุกคนนะสวิตช์ลำโพงนะคะมันกินไฟนะทุกคนมันเปิด on ไว้ทั้งเย็นทั้งคืนนะคะทุกคนเช้านี้ก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะคะนี่ก็เลยได้รบกวนคุณน้องนะหน้าบ้านนะคะทุกคนนะ <laughs> มาขอเขาจ้ำแบตค่ะน้องเขาบอกว่า รถเก็บแล้วนะแต่ว่าผมมี ตัวชาร์จไฟค่ะนี่นะ ผมมีตัวชาร์จไฟนะจะ ชาร์จแบตเข้าแบตเตอรี่นะน้องเขาบอกว่าสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนั่นแหละเดี๋ยวค่อย นะค่อยมาลองสตาร์ทดูให้ไฟมันเต็มสักนิดนึงเงี้ย ให้มันพอมีแรงสตาร์ทเงี้ยค่ะน้องเขาก็เลยนะให้ความอนุเคราะห์ครูดานะยืม หม้อชาร์จไฟตรงนี้ค่ะทุกคนนะเดี๋ยวจะต้องถามแล้วค่ะว่าน้องเขาซื้อมายังไงอะไรนะทุกคนนะเพราะว่าต้องมีติดรถไว้แล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเรามันเป็นรถเล็กค่ะทุกคนเผลอลืมปิด ไฟหรี่นะครูดาเคยเจอนะหนึ่งลืมปิดไฟหรี่สองเนี่ยเจอรอบนี้คือสวิตช์ ลำโพงเปิด on เงี้ยค่ะทุกคนเปิดไฟหรี่ไฟท้ายไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันกินแบตเตอรี่ค่ะเช้ามานี่หมดแกกแกกแกกเลยค่ะทุกคนนะ นี่นะพอดีรอบนี้เลยสามารถถ่ายให้ FC ดูได้นะเพราะว่าล้างรถอย่างสวยงามเลยนะนี่ขอบคุณคุณน้องหน้าบ้านนะคะทุกคนนะ ที่ เธออนุเคราะห์ให้ครูดายืมที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้นะคะทุกคนนี่นะ นี่ตอนนี้ กำลังทำงานอยู่นะคะทุกคนนะ Foxer นะยี่ห้อ Foxer นะทุกคนเดี๋ยวจะถามน้องเขาก่อนว่าซื้อยังไงนะ ต้องซื้อติดรถแล้วค่ะทุกคน ที่ชาร์จแบตเตอรี่รถนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวรอสัก เอาสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะว่ายังไม่มืดนะคะเมื่อกี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนนะ